น้องบ่ได้มาครับ น้องอยู่เพชรบูรณ์เลย
อุ้ย
ครับ
มันจะเสียห้าล้านเลยบอก
ประมาณนั้น โอ้ก็ไปเฮ็ดหัวอยู่บ้านเนาะ โอ้ยดีวะ
ไทยไทยมันเป็นช่องเอียงนี่
เป็นมาของ บัวนี่แหม่ เออ
บัวนาเนาะ
มันจะกินไปเอาเนาะ
<laughs>
ไปเอาไอ้นี่ยังก่อน อยู่ยังก่อนอยู่ไอ้ บัวสีไหมสีขาวสีสมสีหยังนั่นไหมเออมาปลูกงามงาม
ค่ะ
ไปพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมครับครับผมครับครับผม
ค่ะ
ยังคือไปน้องครับ
สุขเถิดประชาเราจะคุ้มภัยตำรวจหนองไฮห่วงใยคุณนี่ละ
<laughs> ตำรวจหนองไฮห่วงใยคุณ บนแอว
สุขเถิดประชาเราจะคุ้มภัยตำรวจหนองไฮห่วงใยคุณนะครับเพิ่นมาถามข่าวว่าสิมี จัดหยังบ่น้องอุ๋งอิงสิมาบ่เพิ่นสิได้เตรียมกำลังมา
เอา
ว่าสัตว์ครับบาดนะครับแต่ว่าก็บ่ได้มาเนาะกับมวนซืนคือเก่าล่ะครับผม
<laughs> โอเค ตามนั้นนะคะ นึกว่าผู้ใดไปเห็นหยัง ผิดไว้ <laughs> ตำรวจมาจอด โอ้ย
ขึ้นหน้าปกปั้นไล่แล้ว
<laughs> บรรลัยแล้ว หรือว่าผู้ใดไปเฮ็ดชั่วอิหยังไว้เนาะ ตำรวจมาเนี่ยเนาะ ก็เลยว่า แต่เราก็สบายใจไง เราไม่ได้ เราไม่ได้เป็นอะไร เราไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ แต่ว่าตำรวจมาจอดนะคะ ก็เลย อ่า พอดี บ่ มื้อคืน แอ้ว มื้อคืนเอื้อยบ่เห็นรถ อันโตจอดอยู่เรือนนะ แอ้วไปเฮ็ดหยังมานี่ ตำรวจนำมานี่ เข้าใจบ่ อ๋อ ที่จริงมันไม่ใช่นะคะ มันบ่แม่น เพิ่นมาสอบถาม ตำรวจสภ.หนองไฮนะคะ สภต.นะคะ หนองไฮ มาสอบถามว่างานกฐินเนี่ย น้องอิงสิมาบ่นะคะ จะได้จัดกำลังมานะคะ เพิ่นมาสอบถาม บัดนี้ก็เลยบอกไปว่า อั่น น้องบ่ได้มา น้องติดงานอยู่ ลพบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ทางโน้นนะคะ คงไม่ทันนะคะ เพราะว่าไกลมาก พอดีติดงาน อีหลานั่นอยากมาแรงค่ะ โอ้ หลาคืออยากมาแท้ อีหลานั่นอยากมาคัก
ว่าลาน่าเสียดายว่าละ
ได้คลิปเดียว นายชาแนล ได้คลิปเดียวหนึ่งนายวะ ค่ะ ยูทูบเบอร์แต่ละช่อง ก็มีการแซวกัน อย่าถ่ายหลายหลายมื้อนี้เดี๋ยวจะคลิปกันแล้วอย่าจะมูได้เลื่อนได้เดี๋ยวจะคลิปกันแล้วเนี่ย หยอกกันอยู่เลยค่ะ พอดีพูดถึงเรื่องเมื่อกี้นะคะที่รถตำรวจมานะคะ กันมาสอบถาม ตามนั้นเขาให้ข้อมูลไปตามนั้นนะคะ มื้อนี้ เบิ่งแดดติล่ะพี่น้อง เบิ่งแดดนี่ขนาดบ่ทัน เที่ยงเลยค่ะบ่ทันใกล้เที่ยงเลยค่ะ เบิ่งแดดว่าแรงส่ำใดค่ะ แต่ถูกใจช่างสีนะคะ ช่างสีช่างกระเบื้องนี่ถูกใจคัก ถ้าแดดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูค่ะ ตอนนี้ก็รอทีม รอบพ่อเอกแม่น้อยกำลังเดินทางมาค่ะ ทีมหลังบ้านค่ะ บ่วันแกงปลาใส่เผือกค่ะ ปลาที่เบือนนะคะ เดี๋ยวป้านางจะไปลง ถ่ายมองหันให้เบิ่งนะคะ ไม่สนใจไอ้หมูน้อยของแม่เลย หมูน้อยของแม่มันน่ารัก น่ารัก กินแล้วมันก็น่ารักแบบนี้แหละ ล้างแค่ละค่ะ ล้างแค่ทำความสะอาดพัด มันก็สิมีช่วงเวลาที่บักหมูมันเหี่ยวนะคะ ก็ล้างแค่เสร็จแล้วทำความสะอาด เออเออเอออย่าอย่าอย่าลูกอย่าเกาเอาหน้าแม่ไว้ก่อนนะ หน้าแม่ไว้ก่อนนะ อืม นอนลูกนอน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 เนาะ <laughs> บ่ดุบักหมูว่าบ่เกี่ยวเลย บ่สนหน้าแล้ว เดี๋ยวนอนมา มานอนเบียดเบียดเด้ค่ะมันเดี๋ยวมานอนถูๆข้างๆเราก็ยังดีก็อุ่นใจนะคะ เบิ่งเนี่ยความน่ารักของเขา สิบ่ให้เรารักได้จั่งใด มันเด็กน้อยอ้วนๆ จะดื้อจะซนหน่อยนะคะ ที่ได้มาถ่ายบักหมูเพราะว่าย่างมากำลังว่าสิไปถ่าย ช่างปูกระเบื้องค่ะ เพื่อจะปิดคลิปนะคะถ่ายแล้วก็ต้องถ่ายให้จบคลิปปิดคลิป เอาภาพความน่ารักของบักหมูน้อยให้ดู นะคะเดี๋ยวป้านางสิแกงหมูก่อนค่ะ แป๊บหนึ่ง นอนเสยค่ะ นอนเสย นอนเสยอย่าเว้าดังแอว <laughs> แอวอย่าเว้าดัง <laughs> แอวอย่าเว้าดัง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่องป้านางค่ะแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้านางแกงหมกหมูน่ะวางวางเบาๆไม่ได้วางหนัก น้องไม่หนักอะแต่น้องรู้ว่าเป็น เป็นเรานะคะ ง่วงจัดค่ะ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ฝากช่องป้าวันด้วยนะคะ แม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง สองช่องที่เปิดใหม่ป้านางยังไม่ได้ถามเลยว่าชื่อช่องอะไร ลุงมกกับลุงเดียนะคะ จักชื่อช่องหยังป้านางบ่ทันรู้เดี๋ยวเพิ่นพากันถ่ายย่างถ่ายงอกๆ <laughs> บ่ทันรู้ว่าชื่อช่องหยัง ตั้งแต่มื้อคืนนะเพิ่นบ่รู้จัก ชื่อช่องของเพิ่นน่ะค่ะ เออ ก็บ่จักสิแนะนำจั่งใด เดี๋ยวสิไปสอบถามก่อนย่างสวนไปสวนมาอยู่ เพิ่นก็ตั้งใจถ่ายสองคนเพิ่นเดะย่างถ่ายสองคนเพิ่นอยู่น่ะค่ะ อ้าว ว่ากันไป ใช้ความสามารถ ของเจ้าของเด้อ สู้ๆเด้อ พวกเจ้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ อ่า บอกรักทีมหลังบ้านนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน ชอบทีมหลังบ้านมากๆนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี คอมเมนต์ส่วนใหญ่สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ม่วนกับทีมหลังบ้านค่ะพากันม่วนกับทีมหลังบ้านค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นความสุข ให้กับท่านบ่มากก็น้อยนะคะ อยากดูความสบายใจก็เข้ามาดูช่อง หลังบ้านนะคะ ฝากช่องป้านางกับแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ